อ๋อเขมรวันฟันธงมาแล้ว จุงกระจุงกระเขมรวันฟันธงจุงกระจุงกระโอ
ฟันฟันไป้นี่ตะเกียตะเกียโน่นฟัน
ยังถ้าได้ฟันเลย
ตากระเมียนวันอยู่
ถ้าเขมรวันฟันธง
กินจนกินจนนี่วะ
เป็นจะได้งวดนี่เขมรวันฟันธง
งวดนี้งวดนี้ว่าท่านเกินงวดนี้
เอาเกินจังน้อยมึงเอาพ่อเป็นพ่อมีแห้งนะแม่
เอา
ปาด
เปิดมาซื้อๆวัดมา ฮะ
เป็นจะได้งวดนี้มีเขามีโค้งบ่เขมรเขมรวัน
ยัง
เอา
ยังแต่ว่า
ในใจมักนี่มี
อยู่เนี่ย
ครับ
มันเฮ้ย บัวมันมีอยู่เจ็ดแต่ว่ามันบ่แม่น
ตัวไหน
มันเจ็ดมันอยู่
อืม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดงวดนี้
งวดนี้ศูนย์เจ็ด
ฟันธง
เขมรบ้านฟันธงศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดฟันธงแล้ว
อ้าวนะครับผมท่านผู้ชมนะครับศูนย์เจ็ดฟันธง มั่นใจบ่ครับในงวดนี้คิดว่า
ก็
ล่มนั่นฮะต่อยุค่าไปไปเซเว่น
ห่วยหลายอยู่ดิหลาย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 เปอร์เซ็นต์อยู่กันให้เป็นเปอร์เซ็นต์นี่
หลายเปอร์เซ็นต์อ้าวนะครับเขมรวันฟันธงนะครับงวดนี้นะครับสิบหกตุลาคมนะครับ
อ้าวมาแล้วเครื่องเสียงบาน
อ่า
นั่น
แล้วที่มาแล้วตัวนี้
เขาแสดงว่าสิมาแล้วบัดที่นี่
อ่าเริ่มสิมาแล้วได้นี่
เออสิมาแล้ว
แค่ว่าซื้อเครื่องเสียงก็มาแล้ว
อ่ะยิบย้ำอีกทีหนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดนะครับเขมรวันฟันธงนะครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ้
เอา
อ่ะนะครับยืนยันเด้อพี่น้องนะครับเขมรวันฟันธงงวดนี้นะครับผมนะครับศูนย์เจ็ดนะครับอ่ะนะครับ
อันนี้เมนูเมนู
เมนูเด็ดป่าต
มาเพียซื้อ
บ่เมูนูเอิ้นเอิ้น
เอาเขมรมือเดียวมานี่ฟันธงงวดใดงวดนี้
งวดนี้นะ
ครับผม
แต่ว่าหลวงพ่อก็ว่าสามมาแล้ว
สามมาอีกแล้ว
เออหลวงพ่อ
อ้าวพี่น้องสามมาอีกแล้ว
ยาตัวต่อไว้ให้ลามานี่
เอาเถ่าแก่แม่โค
มาเพีย ครับ
งวดก่อนว่าหนึ่งมาว่าสั่นงวดนี้วันที่สิบหกนี่โตใดสิมามาประกบกันคู่กันสามคนนี่เข้ากันนี่
มดดำครับ มดดำกำลังมา
โตใด
ตัวนี้สิมานี่นะ
ครับ
โอ้อย่าคิดหนักแน่เด้อ
เขมรบ้านฟันมาแล้วศูนย์เจ็ด
อืมกำเนินวันฟันท่งมาแล้ว
ศูนย์เจ็ด
ยกยกตัวเดียวตัวเดียว
อ้าวตัวเดียวมาประกบกัน
ขอตัวเดียว
เอาแค่ตัวเดียวมา
ตัวเดียวแบบงวดก้อนนี่ที่ว่าหนึ่งหาเจ็ดออกหาเจ็ดของเขมรบ้านฟันธงเนี่ย
เอาต่างต่างคนต่างเอาตัวหนึ่งมาร่วมกัน
เออ
เอา
เอาขอตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสื่อกันมันก่อน ต้องนั่งข้างในมันก่อนเด้อมองมูนี่
โอ้ ลองมึงเขมรบ้านฟันธงฟันมาแล้วนะครับศูนย์เจ็ดนะครับเขมรมืด
สามมาหลวงพ่อบอก
เอา สามไม้อีกแล้วเขมรมืด เอาเถ่าแก่นุ่นว่าจะไหนเถ่าแก่แม่โคนี่
สูบยาก่อนมันยังสิหูสมองยังสิไป
ตัวเดียวตัวเดียวเอาตัวเดียว
เอาขอตัวเดียว
ขอตัวเดียวเดี๋ยว
ตัวเดียว
ครับ
ขอสอง
เอา
สองเอา
ตัวเดียวสองสองมา
สองมา
อันนี้สามมานี่สองมา
อ้าว สามสองศูนย์เจ็ดอ้าวพี่น้องนะครับผม
บ่ทันฮอดหกตัวเลยล่ะ
สะ
โอ้ยเรื่องไปมา
เขมรมืดบอกว่า
โอนว่าที่หนึ่งเด้หก
สามมา
มัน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 เขาไปซื้อลอตเตอรี่มันหาซื้อ
ตัวนี่
สร้างนนบอกว่าศูนย์มาแต่เขมรวันฟันธงงวดนี้ศูนย์เจ็ด
ยากดิ
มั่นใจจะเปอร์เซ็นต์ครับเขมร
สองไปสองไหมสอง มันใจเกินเกินเกินห้าสิบไปเลย
เกินห้าสิบแสดงว่าเกือบร้อย
แม่นมันก็ว่ามัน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 สิมาอยู่
อ้าวนะครับงวดวันนั้นเนาะที่ว่าห้าเจ็ดนะครับผมงวดห้าเจ็ดนะครับที่เขมรวันฟันธงห้าเจ็ดงวดนั้นนะครับผมก็เข้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับอ่ะจะได้พี่น้องเขาก็ลองเป็นแนวทางเด้อนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
งวดงวด เพราะว่าบ่เห็นกันเลยบ่ได้ฟันบอก
มาบ่พอกัน
อืมเออมาบ่พอกันคันฟันก็เขา
เข้าบ่บัดที่นี่งวดนั้น เอ้าฟันตัวใดงวดนั้นฟัน
งวดนั้นฟันศูนย์ห้ากับศูนย์สาม
โอ้มันก็ซ้ำถือกันตัวนั้นศูนย์ห้าศูนย์สาม
บ่เห็นเด็กเทีย มาขายเนื้อบ่เห็นเด็กเทียก็เลยบ่ได้ฟันนะ
โอ้
นอนมาท่านตื่น
นอนบ่ทันตื่น
บ่เห็นนอนตื่นหาหยัง
เพราะว่าแอดมินนอนตื่นสวย แอดมินนอนตื่นสวย
มาฮอดแล้วจะว่าคนอยู่ไสดอก
แอดแอดมินเห็นงานเด็กแล้วก็นอนตื่นสวยสามโมงสี่โมง
บ่ยามมันถึกยามมันถึกซื่อๆดอก
เนี่ยมันถืออ่ะจะได้กับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับ
ยามมันแม่นเนาะ ยามมันมั่นใจ
ครับงวดนี้เขมรวันยังมักศูนย์คือเก่านะครับผมนะครับเพราะว่างวดก็ดอกศูนย์ห้าเขมรบอกว่า
สองถ้าพี่สอง
ฮะ ถ้าพี่สอง
เออ อืมสอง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 
เถ่าแก่แม่ขั้วสองเขมรมืดสามมา
สามมาหลวงพ่อบอกสามมา
อ้าวนะครับเอาลองไปประกอบมึงเด้อพี่น้องนะครับอ่ะจะได้กับเป็นแนวทางนะครับถ้าได้ชอบก็นำไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผม
บัดนี้สิไปสอนปูเด้ไปสอนปูเด้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง